สวัสดีครับ พบกันนะครับ พระเครื่องทั่วไทย ตั้วพระเครื่องหรือว่าตัวเฮียพระเครื่องนะครับ เพื่อนๆพี่ๆคนไหนนะครับ ยังไม่รู้ช่องทางการติดต่อนะครับ ID Line กับเบอร์โทรเบอร์เดียวกันนะครับ 0966614848 ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็ติดตามให้ด้วยนะครับ EP นี้ยังขายราคาเดิมนะครับ องค์ละ 300 บาทนะครับ 4 องค์ 1,000 นะครับ ส่งฟรีนะครับ มีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ เดี๋ยวเรามารับชมองค์ที่ 1 กันเลยนะครับ นี่นะครับ องค์นี้นะครับ องค์ที่1นะครับ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะครับ พิมพ์ขี้ตาสามชายใหญ่นะครับ มีเม็ดแร่เหล็กน้ำพีนะครับ นี่นะครับ องค์นี้นะครับ องค์ที่1นะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่2นะครับ จะเป็นสมเด็จกรุบางขุนพรหมนะครับ พิมพ์อกคุดนะครับ นี่นะครับ สมเด็จกรุบางขุนพรหมนะครับ พิมพ์อกคุดนะครับ นี่นะครับ องค์นี้นะครับ องค์ที่2นะครับ ให้ดูด้านหลังนะครับ นี่นะครับ เนื้อจะออกสไตล์แบบนี้เลยนะครับ ไม่โฟกัสโฟกัสละนี่ เป็นคราบนะครับ นี่นะครับ บางขุนพรหมนะครับ พิมพ์อกคุดนะครับ นี่นะครับ องค์นี้องค์ที่2นะครับ องค์ต่อไปครับผม องค์ที่3นะครับ เป็นเหรียญอัปปะก้าหลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอกนะครับ จังหวัดพระนครศรีอยุธยา นี่นะครับ กันภัยนะครับ ด้านหลังเขียนว่ากันภัยขอบเหรียญนะครับ ตัวตัดนะครับ นี่นะครับ องค์นี้นะครับ องค์ที่3นะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่4นะครับ เป็นพระพุทธชินราชอินโดจีนนะครับ พิมพ์ต้อบัวเล็บช้างนะครับ นี่นะครับ ผิวพระวันนะเดิมๆเลยนะครับ ตามซอกมีน้ำทองวิ่งนะครับ มีโค้ดนะครับ นี่นะครับ ตอกแบบขยื่นเลยนะครับ ธรรมชาตินะครับ นี่ อุ้ย นี่นะครับ น้ำทองวิ่งกระจายเลยนะครับ นี่นะครับ องค์นี้นะครับ องค์ที่4นะครับ สวยงามมากๆนะครับ ตัวจริงสวยมากนะครับ องค์ต่อไปครับ องค์ที่5นะครับ เป็นพระซุ้มกอนะครับ พิมพ์ใหญ่ไม่มีกระหนกข้างนะครับ นี่นะครับ เนื้อออกโซนสีดำนะครับ นี่จะมีคราบกรุนะครับ นี่นะครับ คราบกรุ องค์นี้นะครับ องค์ที่5นะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่6นะครับ นี่นะครับ จะเป็นสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่แต่น่าจะออกแบบนี้เขียนว่าขัวโต24606น่าจะเป็นออกวังหน้านะครับ สไตล์แบบนี้จะเป็นสมเด็จออกวังหน้านะครับ องค์นี้นะครับ องค์ที่6นะครับ แปลกๆแบบนี้นะครับ สไตล์วังหน้าครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่7นะครับ เป็นเหรียญพระพรหมนะครับ เนื้อทองแดงหลวงปู่ดูปลุกเสกนะครับ นี่นะครับ อ๋อไม่ใช่หลวงปู่เพิ่มนะครับ วัดป้อมแก้วนะครับ <laughs> องค์นี้องค์ที่7นะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่8นะครับ เป็นเหรียญนะครับ เหรียญเก่าไม่ทราบที่นะครับ นี่นะครับ เนื้อทองแดงนะครับ องค์นี้องค์ที่8นะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่9นะครับ เป็นสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ฐานแซมนะครับ นี่นะครับ วัดระฆังพิมพ์ฐานแซม องค์นี้องค์ที่9นะครับ นี่นะครับ นี่เนื้อออกไข่นะครับ ออกไข่นะครับ องค์นี้นะครับ องค์ที่9องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่10นะครับ เป็นพระกุนะครับ เนื้อดินนะครับ ซุ้มคู่หรืออะไรสักอย่างหรือเปล่าไม่มั่นใจนะครับ นี่นะครับ องค์นี้นะครับ องค์ที่10นะครับ นี่นะครับ ใครรู้ที่จัดไปเลยนะครับ นี่นะครับ มีเม็ดนะครับ นี่นะครับ มวลสารนะครับ องค์นี้นะครับ องค์ที่10นะครับ องค์ละ300บาทนะครับ 4 องค์ 1,000นะครับ ส่งฟรีเหมือนเดิมนะครับ องค์ต่อไปครับ องค์ที่11นะครับ เป็นพระกิ่งห่มคุมนะครับ นี่นะครับ วัดบวรนะครับ วัดบวรนิเวศนะครับ นี่กิ่งห่มคุมนะครับ องค์นี้องค์ที่11นะครับ นี่นะครับ <coughs> นี่ องค์ต่อไปครับ องค์ที่12นะครับ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อจันทร์นะครับ รุ่นแรกนะครับ หล่อโบราณหลวงพ่อจันทร์นะครับ นี่องค์นี้นะครับ องค์ที่12นะครับ นี่นะครับ คลาสสิกดีนะครับ หล่อโบราณนะครับ องค์นี้องค์ที่12องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่13นะครับ จะเป็นพระปิดตาหลวงพ่อแก้วพิมพ์เล็กนะครับ เนื้อผงนะครับ คุกลักปิดทองนะครับ นี่นะครับ พิมพ์เล็กนะครับ หลังแบบนะครับ องค์นี้องค์ที่13นะครับ พิมพ์เล็กหายากกว่าพิมพ์ใหญ่นะครับ นี่นะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่14นะครับ เป็นเหรียญหล่อเจ้าสัวหลวงปู่บุญนะครับ รุ่นแรกนะครับ นี่นะครับ หล่อโบราณนะครับ ให้ดูเนื้อนะครับ นี่นะครับ มีรอยจานนะครับ ดูเนื้อนะครับ เก่าไม่เก่านะครับ นี่ เนื้อพระออกสองสีเลยนะครับ องค์นี้นะครับ องค์ที่14นะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่15นะครับ เป็นหลวงปู่ทวดเนื้อว่านนะครับ ปี97นะครับ นี่นะครับ หลวงปู่ทวดเนื้อว่านปี97นะครับ ดูนะครับ ขึ้น เป็นเม็ดเม็ดเม็ดนะครับ นี่นะครับ องค์นี้นะครับ องค์ที่15นะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่16นะครับ เป็นนางพญาพิมพ์สังคตินะครับ นี่นะครับ องค์นี้องค์ที่16นะครับ นางพญาพิมพ์สังคตินะครับ นี่นะครับ มีเม็ดแร่นะครับ ตัวตัดนะครับ นี่เฉียงธรรมชาตินะครับ รอยปาดนะครับ มีให้เห็นนะครับ องค์นี้นะครับ องค์ที่16นะครับ นี่ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่17นะครับ เป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อไปรุ่นแรกนะครับ นี่นะครับ เหรียญหล่อหลวงพ่อไปรุ่นแรก องค์นี้นะครับ องค์ที่17นะครับ นี่เลย องค์ต่อไปครับ องค์ที่18นะครับ องค์ที่18จะเป็นรูปหล่อนะครับ หลวงพ่อทองสุขนะครับ นี่นะครับเขาเขียนว่าหลวงพ่อทองสุขนะครับ ไม่รู้วัดโพไซทองหรือวัดตโนดหลวงนะครับ นี่นะครับ องค์นี้นะครับ องค์ที่18องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่19นะครับ นี่นะครับ เป็นพระกุนะครับ สังกระจายนะครับ วัดเงินคลองเตยหรือปะ ถ้าจำไม่ผิดนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ ดูเนื้อนะครับ หรือว่าวัดสามปื้ม หรือว่าวัดเงินคลองเตยอะไรไม่มั่นใจนะครับ แต่ดูเนื้อมวลสารนะครับ นี่นะครับ พระกดพิมพ์คมชัดเจนเลยนะครับ นี่นะครับ เป็นพระสังกัจจายนะครับ นี่นะครับ องค์นี้นะครับ องค์ที่19นะครับ นี่ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่20นะครับ เป็นเหรียญนะครับ หลวง วัดดีหลวงนะครับ หลวงปู่ทวดนะครับอ๋อ เนื้อปากก้านะครับ ออกวัดดีหลวงนะครับ นี่นะครับ สมเด็จ เจ้าพระโคนะครับ เหยียบน้ำทะเลจืด องค์นี้องค์ที่20นะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่21นะครับ เป็นเหรียญหล่อหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเท่านะครับ นี่นะครับ เป็นพิมพ์รัศมีหรือว่าประภามณฑลนะครับ นี่นะครับรอยเก็บตะไบนะครับ หล่อโบราณนะครับ เปียกทองนะครับ องค์นี้องค์ที่21นะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่22นะครับ เป็นสมเด็จนะครับ วัดเกตพิมพ์6ชั้นนะครับ นี่นะครับ วัดเกตพิมพ์6ชั้นนะครับ ดูเนื้อนะครับ สภาพนะครับกุกร่อนนะครับ นี่นะครับ ตามธรรมชาตินะครับ นี่นะครับ องค์นี้นะครับ องค์ที่22นะครับ นี่พระลานนะครับ แต่ไม่หักนะครับ พระลานแต่ไม่หักนะครับ นี่นะครับ ดูเนื้อนะครับ พระลานนะครับ แต่ไม่หักนะครับ นี่นะครับ ลานเฉยๆนะครับ เพราะว่า ดูเนื้อนะครับ เก่าปึ๊กเลยนะครับ นี่นะครับ องค์นี้นะครับ องค์ที่22นะครับ วัดเกตพิมพ์6ชั้นนะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่23นะครับ นี่ละกันพระกิ่งหลวงปู่ทิมเปียกทองนะครับนี่นะครับองค์นี้องค์ที่23นะครับกิ่งหลวงปู่ทิมเปียกทองคำแท้นะครับนี่องค์นี้องค์ที่23ครับผม องค์ต่อไปนะครับองค์ที่24นะครับ นี่นะครับเป็นเหรียญ หลวงพ่อรอดนะครับวัดวังน้ำวนนะครับเนื้อปากก้าครับองค์นี้องค์ที่24ครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่25นะครับเป็นสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะครับให้ดูก่อนนี่นะครับ เนื้อนะครับ สุโค่ยนะครับเนื้อแบบ นี่นะครับองค์นี้นะครับองค์ที่25นะครับ วัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะครับดูเนื้อนะครับ นี่นะครับให้ดูนะครับเดี๋ยวดูด้านหลังนะครับ นี่ องค์นี้นะครับองค์ที่25นะครับ นี่นะครับองค์ต่อไปนะครับ องค์ที่26นะครับ นี่นะครับเป็นกุบางขุนพรหมนะครับเป็นสมเด็จสามเหลี่ยมกรุบางขุนพรหมนะครับนี่นะครับ นี่นะครับเป็นสมเด็จสามเหลี่ยมนะครับกรุบางขุนพรหมนะครับกุใหม่นะครับนี่นะครับมีตาวัดชัดเจนนะครับองค์นี้นะครับองค์ที่26นะครับ สวยอยู่นะครับสวยมากครับดีๆเลยนะครับ องค์ต่อไปครับองค์ที่27นะครับจะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อไปเช่นกันนะครับนี่นะครับรูปหล่อหลวงพ่อไปรุ่นแรกนะครับองค์นี้องค์ที่27ครับผม องค์ต่อไปครับองค์ที่28นะครับนี่เลยรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะครับนี่นะครับพิมพ์นิยมนะครับหน้าหลวงพ่อจะดุดุเบะเบะนะครับพิมพ์นี้นะครับนี่นะครับองค์นี้นะครับองค์ที่28นะครับนี่นะครับหน้าหลวงพ่อจะดุดุนะครับ เบะเบะนะครับ <laughs> องค์ต่อไปครับองค์ที่29นะครับเป็นเหรียญชินราชอินโดจีนนะครับ เป็นเนื้ออัปปาก้านะครับนี่นะครับองค์นี้องค์ที่29นะครับ องค์ต่อไปครับองค์ที่30นะครับเป็นพระกุท้ายตลาดนะครับนี่นะครับเป็นพระกุท้ายตลาดนะครับดูนะครับนี่นะครับเป็นพระกุท้ายตลาดดูโค้ดยันลึกคมเลยนะครับ นี่นะครับเป็นทรงเจดีย์นะครับนี่นะครับเป็นกรุท้ายตลาดนะครับนี่นะครับองค์นี้องค์ที่30นะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่31นะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อทองสุขนะครับเนื้อทองแดงนะครับนี่นะครับ วัดตโนดหลวงนะครับองค์นี้องค์ที่31องค์ต่อไปนะครับองค์ที่32นะครับ เป็นพระผงสุพรรณนะครับ นี่นะครับพิมพ์ใหญ่นะครับ หน้าแก่นะครับองค์นี้องค์ที่32 คือลงกล้องสักนิดนะครับให้เห็นนะครับ องค์ต่อไปครับ องค์ที่33นะครับเป็นสมเด็จนะครับวัดระฆังนะครับพิมพ์เจดีหรือเปล่าน่าจะเป็นพิมพ์เจดีนะครับนี่นะครับมีลงรักให้เห็นด้วยนะครับนี่นะครับมวลสารนะครับ องค์นี้องค์ที่33นะครับนี่นะครับเป็นพิมพ์เจดีนะครับนี่มวลสารเยอะแยะเลยนะครับ สวยๆครับองค์ต่อไปครับองค์ที่34นะครับเป็นพระอุปคุตนะครับ หลวงพ่อโหน่งปะหรือว่าก็ หลวงพ่ออะไรนะ เนี่ยนะครับพระอุปคุตนะครับ ทางสุพรรณนะครับนี่นะครับองค์นี้องค์ที่34นะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่35นะครับ นี่นะครับเป็นพระกิ่งนะครับเปียกทองคำแท้นะครับนี่นะครับวัดบวรเช่นกันนะครับนี่แต่เป็นไม่รู้ว่าเขาเรียกพิมพ์อะไรนะครับ องค์นี้องค์ที่35แล้วนะครับ องค์ต่อไปครับองค์ที่36ครับผมเป็นสมเด็จขลาโต๊ะหลวงปู่โต๊ะนะครับนี่นะครับรุ่นแรกนะครับสมเด็จขลาโต๊ะหลวงปู่โต๊ะครับผม องค์นี้องค์ที่36ครับนี่นะครับมวลสารนะครับ นี่เลย องค์ต่อไปครับองค์ที่37นี่นะครับรูปหล่อเก่าๆนะครับนี่องค์นี้องค์ที่37นะครับใครรู้ที่จัดไปนะครับรูปหล่อเก่าๆครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่38นะครับเป็นหลวงปู่ทวดนะครับปี05นะครับหล่อโบราณนะครับนี่นะครับองค์นี้องค์ที่38นะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่39นะครับ เป็นเหรียญอัปปาก้านะครับหลวงพ่อพรหมนะครับนี่นะครับใครมีไลน์ขอรูปเพิ่มเติมทางไลน์ได้เหมือนเดิมนะครับชอบองค์ไหนโทรมาปิดก่อนได้ก่อนเลยนะครับองค์นี้นะครับองค์ที่39เหรียญนะครับหลวงพ่อพรหมเนื้อปากก้ารุ่นแรก และพระผมถ้าเกิดได้ใส่กรอบมีกรอบอะไรผมใส่ให้อยู่แล้วนะครับไม่ต้องกลัวแต่ช่วงนี้พระไม่ได้ค่อยมีกรอบมานะครับเป็นบางบ้านนะครับบางบ้านเขาก็ ใส่กรอบไว้นะครับบางบ้านเขาก็ไม่ใส่สะสมไปเปื่อยนะครับบางทีก็ปนกันมานะครับ องค์นี้องค์ที่40นะครับเหรียญหลวงพ่อคงวัดบางกระพร้อมนะครับเนื้อทองแดงรุ่นแรกครับนี่ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่41นะครับเป็นสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะครับนี่นะครับ ดูเนื้อหานะครับนี่ตึบตับตึบตับเลยนะครับนี่นะครับ องค์นี้นะครับ องค์ที่41นะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่42นะครับเป็นพระรอดนะครับเนื้อดินนะครับนี่นะครับพระรอดนะครับพิมพ์เล็กนะครับพระรอดพิมพ์เล็กนะครับ กรุมหาวันนะครับนี่ หน้าตาสวยเลยนะครับ คิ้วจมูกปากติดหมดเลยนะครับบัวด้านหลังคมด้วยนะครับคราบกุอย่างเดิมๆเลยนะครับนี่นะครับ องค์นี้นะครับ องค์ที่42นะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่43นะครับจะเป็นรูปหล่อ หลวงพ่อเดิมนะครับออกวัดหนองหลวงพิมพ์ฐานสูงนะครับ องค์นี้องค์ที่43แล้วนะครับ นี่นะครับ องค์ต่อไปเลยนะครับองค์ที่44นะครับเป็นขุนแผนใบพุทราเนื้อดินนะครับนี่นะครับ ขุนแผนใบพุทราเนื้อดินนะครับ ดูเนื้อนะครับ นี่นะครับองค์นี้นะครับองค์ที่44นะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่45เป็นสมเด็จนะครับวัดระฆังพิมพ์ปกโพนะครับนี่นะครับ องค์นี้นะครับองค์ที่45แล้วนะครับนี่นะครับวัดระฆังพิมพ์ปกโพสภาพน่ารักน่ารักนะครับ นี่นะครับสภาพน่ารักน่ารัก องค์นี้นะครับ องค์ที่45องค์ต่อไปนะครับองค์ที่46นะครับเอาบางขุนพรหมพิมพ์เส้นได้นะครับนี่นะครับเป็นสมเด็จกรุบางขุนพรหมพิมพ์เส้นได้นะครับนี่คราบหนาๆนะครับ นี่นะครับองค์นี้องค์ที่46นะครับนี่นะครับ องค์ต่อไปครับ องค์ที่47นะครับ เป็นพระอุปคุตนะครับนี่นะครับเนื้อ ออกโลหะผสมนะครับน่าจะเป็นหลวงปู่เอี่ยมหรือเปล่านะครับนี่นะครับ องค์นี้นะครับองค์ที่47นะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่48นะครับ เอารูปหล่อหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตาสามชายอีกหนึ่งองค์นะครับนี่นะครับองค์นี้องค์ที่48นะครับนี่นะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่49นะครับ เป็นเหรียญพระพุทธชินราชรุ่นแรกนะครับเนื้อทองแดงนะครับนี่นะครับด้านหลังตัวหนังสือ3แถวนะครับองค์นี้นะครับองค์ที่49นะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่50นะครับเป็นพระกุเช่นกันนะครับนี่นะครับพระกุนะครับ วัดจุฬานะครับจังหวัดพิษณุโลกนะครับหรือเขาเรียกกันว่านางวัดจุฬามณีนะครับจังหวัดพิษณุโลกนะครับองค์นี้องค์ที่50นะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่51นะครับเป็นเหรียญหลวงปู่เอี่ยมนะครับเนื้อปากก้านะครับนี่องค์นี้นะครับองค์ที่51แล้วนะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่52นะครับจะเป็นพระสมเด็จข้างอุนะครับหลวงปู่ภูวัดอินทรามนะครับลูกศิษย์สมเด็จโตนะครับศิษย์เอกสมเด็จโตนะครับนี่นะครับองค์นี้นะครับองค์ที่52นะครับ นี่มวลสารให้มีให้เห็นชัดเจนเช่นกันนะครับนี่นะครับ นี่นะครับองค์นี้องค์ที่52นะครับองค์ต่อไปนะครับองค์ที่53นะครับนี่นะครับสมเด็จวัดระฆังพิมพ์เจดีนะครับเจดีใหญ่นะครับ นี่นะครับมีลงรักนะครับ รักหลุดก็จะเป็นสภาพแบบนี้นะครับกรุก่อนนะครับ ตามธรรมชาตินะครับคลาสสิกดีนะครับองค์นี้นะครับองค์ที่53นะครับนี่นะครับ นี่สวยดีนะครับ นี่นะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่54นะครับ เป็นกิ่งห่มคุ้มอีกเช่นกันนะครับวัดบวรนะครับนี่นะครับ องค์นี้นะครับองค์ที่54นะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่55นะครับ เป็นขุนแผนเคลือบกุบ้านกลางนะครับนี่นะครับองค์นี้องค์ที่55องค์ต่อไปนะครับองค์ที่56นะครับเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินวัดท่ามะไฟนะครับ นี่นะครับวัดท่ามะไฟพิมพ์เล็กนะครับองค์นี้นะครับองค์ที่56นะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่57นะครับนี่นะครับเป็นบางขุนพรหมกรุเก่านะครับเป็นปางไสยญาตินะครับนี่นะครับ เป็นบางไสยญาติกรุเก่านะครับดูแตกลายงานสวยงามมากๆนะครับนี่นะครับเป็นพระกุเก่านะครับเป็นปางไสยญาติพิมพ์เล็กนะครับนี่นะครับ เป็นปางไสยญาติพิมพ์เล็กนะครับนี่นะครับสวยงามนะครับดูมวลสารนะครับดูเนื้อนะครับ นี่นะครับแตกลายงานสวยงามมากๆนะครับองค์นี้นะครับองค์ที่57นะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่58นะครับเป็นรูปหล่อปั๊มหลวงพ่อเดิมเนื้ออัปปาก้านะครับรุ่นแรกนะครับองค์นี้องค์ที่58ครับผมนี่นะครับ องค์ต่อไปครับ องค์ที่59นะครับ นี่นะครับเป็นสมเด็จอรหันต์นะถ้าจำไม่ผิดนะครับนี่นะครับที่เขาเรียกกันสมเด็จอรหันต์อรหันต์นะครับนี่นะครับ นี่นะครับองค์นี้นะครับองค์ที่59นะครับนี่นะครับ มีลงรักให้เห็นด้วยนะครับนี่นะครับลงรักเดิมๆให้เห็นเลยนะครับ องค์นี้องค์ที่59องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่60นะครับรูปหล่อหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมสวยๆอีกหนึ่งองค์นะครับนี่นะครับองค์นี้องค์ที่60นะครับองค์ละ300บาทนะครับ4องค์ 1,000 นะครับส่งฟรีนะครับมีบริการเก็บเงินปลายทางครับผม องค์ต่อไปนะครับองค์ที่61นะครับเป็นเหรียญกรมหลวงนะครับนี่นะครับเนื้อปากก้านะครับ องค์นี้นะครับองค์ที่61นะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่ 62 นะครับ นี่เลยสมเด็จบางขุนพรหมเช่นกันนะครับ เป็นพิมพ์ฐานคู่นะครับ นี่นะครับ สภาพนะครับ กุเก่านะครับ กุเก่าบางขุนพรหมพิมพ์ฐานคู่นะครับ นี่นะครับ องค์นี้นะครับ องค์ที่ 62 นะครับ สภาพก็โอเคอยู่นะครับ นี่นะครับ เป็นพระกุเก่านะครับ นี่นะครับ องค์ต่อไปครับ องค์ที่ 63 นะครับ เป็นเหรียญแม่ชีบุญเรือนรุ่นแรกนะครับ เนื้อทองแดงนะครับ นี่นะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่ 64 องค์สุดท้ายนะครับ นี่นะครับ เป็นพระนาคปกนะครับ หลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่านะครับ เนื้อผงคลุกรักปิดทองนะครับ นี่นะครับ นานๆจะเจอนะครับ แบบนี้นะครับ พระนาคปกหลวงปู่สุขปลุกเสกนะครับ ถ้าเพื่อนๆพี่ๆ FC ท่านใดสนใจนะครับ อย่าลืมโทรมาหรือว่าแอดไลน์มาได้เลยนะครับ 0966614848 นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดติดตามให้ด้วยครับ สวัสดีครับ